สวัสดีค่ะ มาพบกับบริษัท yamaha พับพาจันทบุรีนะคะ สาขาสำนักงานใหญ่ วันนี้เรามาเสนอรถ XSR 155cc กันค่ะ จ้ะของเราเป็นสไตล์วินเทจหรือไม่ก็เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Heritage ก็ได้จ้ะ ไฟหน้าเป็น LED ทรงกลม มาพร้อมกับไฟท้าย LED ทรงกลม ตัวทรงถังเป็นทรงหยดน้ำ เบาะเป็นตอนเดียว รองรับการขับขี่นั่งสบาย เรือนไมล์เป็น LED มีฟังก์ชันคือระบบเกียร์ 6 ระดับ พร้อมบอกทริปกดดูได้ค่ะ ทริปกี่กิโล เวลาเราขี่ทางไกลเราจะมีทริปบอก หน้าจอเป็นดิจิตอลหมดเลย มีเกณฑ์น้ำมัน มีเรือนไมล์บอกสตาร์ทรถเป็นระบบไฟฟ้า ดันขึ้น รถก็จะติด โช้คหน้าเป็นระบบหัวกลับ รองรับการสะเทือนทุกการขับขี่นะคะ แล้วก็ยางหน้าขนาดยาง 110 ยางหลัง 140 สามารถรองรับการขับขี่ได้ทุกท้องถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนธรรมดา หรือว่าถนนที่มีหินทะเลทรายของเรารองรับได้หมดค่ะ ขนาดเครื่องยนต์ 155 ซีซี มีถังความจุหม้อน้ำอยู่ข้างล่าง แล้วก็ถังน้ำมันจุน้ำมันได้ 10 ลิตร ถ้าเกิดสนใจรถ XSR 155 cc เข้ามาที่ร้านของเราได้เลยค่ะ มีศูนย์บริการครบ ศูนย์บริการต่อยานยนต์จาก yamaha พับพาจันทบุรี ขอบคุณค่ะ